เมื่อวันที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา พลตำรวจโทเผ่าไทย ทองทิว พร้อมด้วยคุณปรินซ์และครอบครัว “เมืองโบราณ” เป็นประธานในพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์ในโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ ถวายเป็นพุทธบูชา และเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันเกิด ปีที่ 80 โดยมีพระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฑฒิวํโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ ภายในงานก็มีสาธุชนในจังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาตักบาตรแด่คณะสงฆ์ มาสั่งสมบุญร่วมกันด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน ซึ่งการตักบาตรพระในครั้งนี้ก็ได้ปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เพื่อสร้างความปลอดภัยแด่คณะสงฆ์ รวมทั้งสาธุชนที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ สำหรับโครงการบรรพชาและอุปสมบทหมู่ถวายเป็นพุทธบูชา จัดโดย “เมืองโบราณ” ร่วมกับ ศูนย์อบรมเยาวชนสมุทรปราการ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสมุทรปราการ และภาคนครหลวง 6 โดยใช้พื้นที่ ณ เวฬุวันธรรมสถาน เมืองโบราณ เป็นสถานที่อบรมพระภิกษุที่เข้าร่วมโครงการค่ะ